LTV เนี่ยเป็นปัญหากับภาคอสังหาจริงหรือเปล่านะหรือแค่แพะจริงๆแล้วเนี่ยมาตรการ LTV ไม่ได้ทำให้ยอดขายอสังหาลดลงมากขนาดนั้นนะครับปัญหาที่แท้จริงอยู่ที่ 3 ปัจจัยหลัก 1. ความสามารถในการกู้ซื้อคนที่กู้ไม่ผ่านส่วนใหญ่ไม่ได้เพราะปัญหา LTV ครับแต่เป็นเพราะปัญหาโปรไฟล์ของตัวเขาเองนั่นแหละเครดิตไม่ดีนะภาระหนี้สูงรายรับไม่มั่นคงไม่มีสลิปเงินเดือนคือเดินบัญชีมาไม่ดีแล้วก็เตรียมตัวมาไม่ดีนั่นแหละเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะมากู้เนี่ยเครดิตบูโรต้องดีอยู่แล้วไม่งั้นมันคงไม่มีใครบ้าที่จะเครดิตบูโรเสียแล้วไปกู้นะคงไม่มีหรอกนะฮะก็คงจะเตรียมตัวมาแล้วพอสมควรแต่ที่กู้ไม่ผ่านส่วนใหญ่เนี่ยเพราะภาระหนี้สูงเตรียมตัวมาไม่ดีบริษัท developer จะบอกว่าถ้าเป็นหลังที่ 2 ต้องให้ได้มากกว่า 80% เชื่อผมเถอะต่อให้ปลดมาตรการนี้ออกไปนะก็ยังไม่มีคนกู้ผ่านเพราะ LTV ปลดหรอกเพราะสุดท้ายธนาคารมันก็พิจารณาเองมันไม่ได้ไปบังคับเขาได้ว่าเฮ้ยธนาคารมึงต้องให้กู้ 100% นะกับลูกค้ารายนี้ไปบังคับเขาแบบนั้นไม่ได้สรุปง่ายๆคือคนที่กู้ไม่ผ่านไม่ใช่เพราะ LTV แต่เป็นเพราะตัวเองมีปัญหาด้านเครดิตหรือภาระหนี้มากเกินไป